อาจารย์แดงของแท้แน่นอนแน่แน่ทำของแข็งของขังของเข้าของไม่เข้ากูก็เอาเข้าได้แท้แท้ตัวเต็งตัวตึงตัวเตาสายมูสายเมาสายเมาอยากลองลองว่ามาแน่ทั้งจกตาจกตังจกข้าวจกกระเป๋าฉีกทุกคนแท้แท้แท้คำคำคำทำทำไม่ผิดหวังแน่แน่อาจารย์แดงของแท้ของแท้แน่นอนของแท้ของแท้ของแท้ของของเขาฉีกทุกคนแท้แท้คำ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 ไม่ผิดหวังแน่แน่อาจารย์แดงของแท้ของแท้แน่นอนของแท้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 
สวัสดีครับอาจารย์ เออหวัดดีหวัดดี อ่ะอาจารย์ ตาเป็นอะไรครับ ตาข้าก็เป็นผัวยายข้าไง เออไอ้นี่ ไม่ใช่ครับอาจารย์ เบ้าตาอาจารย์เนี่ยเป็นอะไรครับ อ๋อ โอ้ย ทักเจ็บพอดีเลยนะเนี่ย ไม่น่าทักโอ้ย ก็เมื่อวาน เอาปืนฉีดน้ำที่มึงให้กูมา ไปแก้แค้นโจทย์กูสิวะเออ แล้วไงต่อครับ กูเห็นมันนอนเล่นมือถือ กูก็ย่องย่องเข้าไปเลยนะ ซัดซะเต็มเหนียวเลย อ่ะ แล้วเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ ผลเป็นไงล่ะนี่ไง เบ้าตากูนี่ไง พอมือถือมันเปียกน้ำไง แล้วมันก็โมโห เอาโทรศัพท์ขว้างใส่กูเลย นี่โดนเต็มเต็ม เอ้าทำไมอาจารย์ไม่หลบล่ะครับ กูหลบแล้ว เอ้าหลบจากเบ้าซ้ายมาโดนเบ้าขวาไง บ้าระยะกระชั้นชิดขนาดนั้นใครจะหลบทันวะ ร้ายกาจจริงๆไอ้เด็กสมัยนี้ กูทั้งเจ็บตา ไหนจะซื้อมือถือให้มันใหม่ โอ้โห นี่แหละนะเขาเรียกว่า เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรจะดีที่สุด ไม่งั้น ก็เจ็บ ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นจะถึงตานี่แหละ เออแล้วนี่เองมาข้ามีธุระอะไรวะ อ๋อว่าจะเอาปืนมาให้อาจารย์ปลุกเสกหน่อยครับ เออไหนลองมาดูสิ นี่ครับ ได้จับปืนแล้วคิดถึงสมัยวัยรุ่น ขนาดเสือใบยังก้มหัวให้ข้า เสือใบ อาจารย์เกิดทันเลยครับก็ข้าไปดูหน้าเวทีเลยนะเว้ยเฮ้ย ก็ลิเกมันมาเล่นที่งานวัดบ้านข้าไงเออ ลิเกอะครับ โอ้ ปวดหัวจี๊ดอีกแล้ว เล่นเรื่องเสือใบ ข้าชอบมัน เท่มาก ก็ข้าซื้อพวงมาลัยไปคล้องคอมันไงไอ้มันก็ก้มหัวไอ้ข้าสิข้าก็คล้อง โอเคโอเคโอเคลิเกอืม อ้าว แล้วมึงว่าอะไร เออไอ้นี่ สมัยก่อนสมัยวัยรุ่นนะเว้ยเนี่ยปืนเนี่ยข้าชอบควงเล่นมากเลยเนี่ยดูสิเนี่ยอ่ะโชว์โชว์อย่างเงี้ย อ่ะโชว์โชว์อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย โอ้ โอ้ย มึงไม่ได้ล็อกไว้หรือไงวะไม่ได้เซฟไว้เหรอ โอ้ อาจารย์ เป็นไงบ้างครับ เต็มเต็ม เรียกรถพยาบาลไหม ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ข้าคงกระพัน คงกระพันด้วย เยี่ยมมากครับอาจารย์ แต่ไม่รู้ว่า จะสูญพันธุ์หรือเปล่า โดนไข่เต็มเต็ม แต่รับรองไม่เข้า เข้าก็เสียชื่ออาจารย์แดงที่ว่าเฮ้ย เจ็บตายังไม่หาย เจ็บไข่อีกแล้ว อาจารย์ รีบปลุกเสกให้ด้วยนะครับ จะได้เอาไปใช้เลย อ่ะ จริงใจข้าปลุกอีกเหรอ โอ้ย อารมณ์นี้แล้วมึงคิดว่ากูจะมีอารมณ์ปลุกอีกเหรอ อาจารย์ จะดูคลิปไหม คลิปอะไรวะ ก็คลิปสาวๆเซ็กซี่เซ็กซี่ จะได้มีอารมณ์ ไอ้บ้าเอ้ยคนเจ็บไข่มันจะมีอารมณ์ได้ไงวะ คนละเรื่องกันเฮ้ยไอ้นี่ คนละเรื่อง อยากให้ปลุกก็เอาทิ้งไว้ เดี๋ยวข้า ดีเมื่อไหร่เราจะปลุกให้ ไปก็รีบไปเลย โอเคครับงั้นเดี๋ยว ผมลาก่อนนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าลืมโอนค่าครูให้ข้าด้วยแล้วกัน โอเคครับอาจารย์ไม่ลืมเดี๋ยวโอนให้เลยนะครับ ฝากไว้ก่อนนะครับอาจารย์ เอาขังขังเจ๋งๆ คงกับพัน อย่าสูญพันนะครับไม่เอา ไปละ ไปได้เออ โอ้ยนี่ โอ้ยอยู่ดีไม่ว่าดีครู เจ็บทั้งตา เจ็บไข่อีกแล้วโอ้โห อยู่ดีๆก็ซวยได้ นี่แหละนะเพราะว่าถึงข้าวซวยถึงข้าวเคราะห์มันก็เคราะห์ได้ ไม่ต้องไปวิ่งหา มันก็มาเอง
อาจารย์แดงของแท้แน่นอนแน่แน่ทำของแข็งของขังของเข้าของไม่เข้ากูก็เอาเข้าได้แท้แท้ตัวเต็งตัวตึงตัวเตาสายมูสายเมาสายเมาอยากลองลองว่ามาแน่ทั้งจกตาจกตังจกข้าวจกกระเป๋าฉีกทุกคนแท้แท้แท้ทำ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 ไม่ผิดหวังแน่แน่